สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาลองทดสอบไฟ S60 RGB ให้ดูนะครับ ในชุดเนี่ยมันมีด้ามขานะครับ เป็นด้ามถือด้วยใส่มาให้เลยนะครับ โดยรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ มีสัญลักษณ์ด้านข้าง S60 RGB อยู่ ด้านหน้าหลอดนะครับ ตัวเมาส์นี่เป็น Mount Mini Bowens นะครับ อุปกรณ์ที่เป็น mini Bowens ก็สามารถใช้งานได้เลย ในชุดเนี่ยเขาจะให้ตัวโคม พร้อมกับซิลิโคนมาให้นะครับ ด้านหลังก็มีเขียน YM-S60 RGB นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยไม่ยากนะครับ กดเปิดได้เลย มันจะขึ้นเลข 10 นี้ก็คือล็อกไว้ป้องกันเราไปเผลอกดโดนนะครับ ให้หมุนมาจนเป็นศูนย์ ตัวนี้เป็นไฟได้ทั้งเหลืองแล้วก็ขาวนะครับ ตั้งแต่ 3,200 จนถึง 6,500K นะครับ เราหมุนปรับ สีของแสงจากตรงนี้นะครับ เหลืองไปขาว แล้วก็กดย้ำไปหนึ่งที อันนี้จะเป็นระดับความแรงนะครับ สามารถหรี่แสงลงมาได้ครับ หรี่จนมาเป็น 5% นะครับ แล้วก็ แรงสุดที่ 100 แล้วก็โหมดต่อไปถ้าเรากดไปเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ มีอยู่ทั้งหมด จะเป็น H นะครับ H1 มีทั้งหมด 20 เอฟเฟกต์นะครับ จนถึง H20 ก็ไปลอง เลือกใช้งานเล่นดูได้นะครับ ส่วน F นี่เป็นการเลือกสีตามวงล้อสีนะครับ ตั้งแต่ 0 จนถึง 360 องศานะครับ ที่ 0 องศาจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเราปรับไปที่ 120 นี่จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ 240 นี่จะเป็นสีฟ้า ตามนี้นะครับ หมุนครบรอบก็จะกลับมาเป็นที่สีแดงอีกหนึ่งรอบ ตัวแบตเตอรี่ทางโรงงาน เขาลงสเปคไว้ว่าใช้ได้ประมาณ 240 นาทีนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลอง test จริง เดี๋ยวลอง test จริงจะใส่ข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์ให้อีกทีนะครับ ก็ เป็นไฟที่ตัวเล็ก ใช้ง่ายนะครับ มีแบตเตอรี่มาในตัวเลย เปิดก็สามารถใช้งานได้เลย ไฟที่เราใช้ถ่ายกันวันนี้เนี่ยที่เป็น background สีออกเขียวๆเนี่ยก็คือเป็นไฟจากตัวนี้เลยนะครับ ผมถ่ายทำเนี่ยจะใช้ไฟอยู่ 2 ดวงครับ ดวงบนด้านบนนี่นะครับ จะเป็นไฟที่ติด softbox รังผึ้งไว้ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นไฟ รุ่นนี้เลย เรายิงใส่เข้าไปที่ background เฉยๆนะครับ ปรับสีไว้ ก็เป็นไฟ RGB ที่ราคาไม่แพงนะครับ ถ้ามีติดไว้ก็เอาไว้ใช้งาน ในสตูที่บ้านได้ หรือว่าจะเอาออกไปนอกสถานที่ตกแต่งไฟได้นะครับ ขอบคุณครับ